บนโลกของเราใบนี้มีความจริงที่น่าสนใจอยู่มากมาย ที่เราไม่อาจเรียนรู้ได้หมด ดังนั้นจึงมีพื้นที่มากมายในโลกออนไลน์ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนต่างมาแชร์ความจริงที่น่าสนใจ แบ่งปันให้เพื่อนๆในโซเชียลได้รับทราบกัน วันนี้ Youknow รู้ไว้ก็ใช่ว่า จึงจะขอพาทุกท่านมาชมความจริงที่ฟังดูน่าเหลือเชื่อ ราวเหมือนกับเรื่องโกหก แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนครับ 1. ในปี 1901 หลอดไฟเซนเทนเนียลบอลได้ถูกเปิดขึ้นในรัฐแคลิฟอร์เนีย และมันยังคงส่องสว่างมาจนถึงทุกวันนี้รวมเป็นเวลานานกว่า 120 ปี และเป็นหลอดไฟที่ถูกเปิดต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลก 2. โคอาล่าใช้เวลานอนหลับนานถึง 22 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนเวลาที่เหลือมันจะใช้ไปกับการกินและหาคู่ ถ้ามันไม่พบอะไรเลย ก็จะยอมแพ้และกลับไปนอนใหม่ ฟังไปแล้วก็ดูคล้ายๆกับชีวิตบางคนเลยนะครับ โดยเฉพาะแอดมินนี่แหละ 3. ในปี 2019 อีธาน ซักเคอร์แมน ชายผู้คิดค้นโฆษณา pop-up ได้ออกมาขอโทษต่อชาวโลกเกี่ยวกับการสร้างสิ่งที่น่ารำคาญมากที่สุดอย่างหนึ่งของโลก 4. มีถนนเส้นหนึ่งในกรุงโรมที่ถูกสร้างมานานกว่า 2,332 ปี และยังคงถูกใช้งานอยู่จนถึงทุกวันนี้ 5. ถนนแอตแลนติกในประเทศนอร์เวย์ คือหนึ่งในถนนที่น่าทึ่งมากที่สุดในโลก น่าทึ่งขนาดไหน ลองมาชมภาพสวยๆของมันกันครับ 6. ในระหว่างภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา แอลคาโปน มาเฟียในตำนานเคยเปิดร้านแจกซุปฟรีในชิคาโก เพื่อมอบให้แก่ผู้คนที่ตกงานมากกว่า 120,000 คน 7. ในปี 2017 ชายคนหนึ่งขุดดินเพื่อติดตั้งสายไฟใต้สนามหญ้าบ้านของเขาในรัฐอาร์คันซอ แต่ไปสะดุดเข้ากับแร่ควอตซ์ขนาดยักษ์ที่หนักกว่า 1.3 ตัน ซึ่งต่อมาเขาขายมันได้มูลค่ากว่า 15.5 ล้านบาท แบบนี้เรียกว่าโชคดียิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับ 8. วลาดิเมียร์ ปูติน เป็นนักยูโดสายดำ และเทควันโดสายดำระดับ 9 เหนือกว่าชัก นอริส นักแสดงศิลปการต่อสู้ป้องกันตัว ชาวอเมริกันชื่อดัง มากถึง 1 ระดับ 9 มากกว่า 99%
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้99
ของคนที่กดยอมรับคุกกี้บนเว็บไซต์ ไม่รู้ว่าคุกกี้คืออะไร แน่นอนว่าใน 99% ที่ว่ามีผมอยู่ในนั้นแน่นอน 10. ถ้าคุณมีรายได้ 30 ล้านบาทต่อสัปดาห์ นับตั้งแต่วันที่พระเยซูประสูติจนกระทั่งปัจจุบัน คุณก็ยังไม่รวยเท่าอีลอน มัสก์ จะว่าไปแล้วก็เป็นความจริงที่โหดร้ายเหมือนกันนะครับ 11 ในดูไบ ถ้าคุณรีบมากจนคิดว่านั่งแท็กซี่ไปไม่ทัน คุณสามารถเรียกเฮลิคอปเตอร์จาก Uber ได้เลยครับ เรียกได้ว่าเป็นวันธรรมดาธรรมดาของเหล่าผู้คนในดูไบก็ว่าได้ 12 ชาวอเมริกัน โดยเฉลี่ยมีรายได้ 60,000 เหรียญต่อปี ประมาณ 1.8 ล้านบาท ในขณะที่เจฟเบโซสทำเงิน 60,000 เหรียญได้ในทุกๆ 20 วินาที หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ 13 ประเทศลิทัวเนียถอนตัวจากกีฬาโอลิมปิกในปี 1992 เนื่องจากไม่มีเงินส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน เป็นเหตุมาจากผลกระทบต่อการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ทำให้วงร็อกอย่าง Grateful Dead ได้สนับสนุนเงินทุนให้กับทีมบาสเกตบอลชาย พร้อมออกแบบเสื้อและกางเกงให้กับทีม ผลลัพธ์คือพวกเขาจบการแข่งขันโดยได้เหรียญทองแดงโอลิมปิก 14 มานซา มูซา กษัตริย์ที่ปกครองแอฟริกาตะวันตกในศตวรรษที่ 14 คือบุคคลที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์ คาดว่าเขามีทรัพย์สินมากกว่ามหาเศรษฐี 5 อันดับแรกของโลกตอนนี้มารวมกันเสียอีก 15 มีถนนเส้นหนึ่งที่กั้นระหว่างพรมแดนสหรัฐอเมริกา ที่ชื่อว่าคานูซา ชาวอเมริกันจะอาศัยอยู่ฝั่งทิศใต้ ส่วนชาวแคนาดาอาศัยอยู่ฝั่งทิศเหนือ 16 หญ้าฝรั่นคือเครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลก โดยมนุษย์ทำการเพาะปลูกหญ้าฝรั่นมานานกว่า 3,500 ปี ในการจะทำหญ้าฝรั่นได้ให้ 1 กิโลกรัมคุณอาจต้องใช้ดอกของมันกว่า 150,000 ดอกนั่น จึงทำให้หญ้าฝรั่นแท้ๆ อาจมีราคาแพงกว่า 300,000 บาทต่อกิโลกรัม 17 เมื่อลูกยีราฟเกิด มันจะตกลงมาจากความสูงประมาณ 6 ฟุต จนศีรษะกระแทกพื้น แต่นั่นทำให้พวกมันเริ่มหายใจได้ และมันจะเดินได้ภายในระยะเวลา 30 นาทีเท่านั้น 18 รูปปั้นโมอายบนเกาะอีสเตอร์เคยมีลูกในตามาก่อน และมันถูกทำมาจากปะการัง 19 คุณจำเป็นต้องใช้ตัวต่อเลโก้จำนวน 375,000 ชิ้น ต่อเรียงกันขึ้นไปจนได้ความสูง 12,000 ฟุต เพื่อที่จะทำให้ตัวต่อเลโก้ล่างสุดแตกจากการรับน้ำหนักไม่ไหว 20 ชายคนหนึ่งสร้างบ้านต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลก หลังจากอ้างว่าพระเจ้าบอกให้เขาทำ มันมีความสูง 97 ฟุต และใช้เวลานานถึง 12 ปีในการสร้างจนเสร็จ แต่สุดท้ายมันถูกไฟไหม้จนหมดภายในเวลาแค่ 15 นาที และนี่คือเรื่องราวน่าเหลือเชื่อจนไม่อยากเชื่อว่าเป็นจริง ที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับฟังสำหรับเพื่อนๆแล้วคิดว่าเรื่องไหนน่าทึ่งที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากพวกเรา